สวัสดีครับ วันนี้เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์นะครับผม ดอท คอม นะครับพามาดูที่หาดแม่พิมพ์จังหวัดระยองครับพามาดูพูลวิลล่าที่มีสไลเดอร์นะครับห่างหาดประมาณ สามร้อย เมตรเท่านั้นเองนะครับ นี่ครับอันนี้เป็นหลัง แอล บี หนึ่ง ครับผมนี่แบบนี้เลยบริเวณกว้างขวางครับจอดรถได้หลายคันมีสไลเดอร์นะครับมีโต๊ะพูลมีคาราโอเกะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับในบ้านมีอะไรบ้างนะฮะ และท้ายคลิปเราจะพาไปดูทีวีแต่ละบ้านไปดูทะเลครับขอโทษทีนี่ครับอันนี้เข้ามาแล้ว ที่นี่ห้องโถงใหญ่มาก มีชุดรับแขก ชุดทานอาหารนะครับ โต๊ะพลูนะครับผม ที่นี่จะหลังนี้จะทีวีจะใหญ่หน่อย แล้วก็มีคาราโอเกะลำโพงใหญ่มีพัดลมครับ นี่ฮะ นี่ตรงนี้เดี๋ยวเราไปดู พาดูรวมๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นครัวที่นี่ของที่ใหญ่ครับ แล้วก็จะมีโต๊ะ ให้อีกชุดหนึ่งนะฮะ มีหม้อหุงข้าวไมโครเวฟ หม้อไหซึ้งอย่างนี้ครับ จานชามอะไรมีให้ครบ เป็นแก๊สปิกนิกเช่นกันครับ นี่ครับห้องน้ำครับส่วนกลางนะครับ ห้องนี้อาบได้เหมือนกันนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่น แล้วก็เดี๋ยวเราไปดูอีกห้องหนึ่งครับ ห้องนี้จะเป็นห้องนอนห้องที่หนึ่งตกแต่งสไตล์เดียวกันครับ เตียงสามฟุตครึ่งสองเตียงวางพื้นหนึ่งบนเตียงหนึ่งมีโต๊ะ ทางเครื่องแป้งให้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้นสองครับ อ่าขึ้นมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนข้างหน้าก่อนแล้วกันเนาะอ่าห้องนอนข้างหน้าค่อนข้างใหญ่เลยครับ มีหกฟุต นะครับ มีตู้เสื้อผ้ามีทีวีขนาดใหญ่ครับ แล้วก็ข้างบนจะปูไว้สามติสี่เตียง วิวจะเป็นวิวนี้เลยฮะ เนี่ยครับ เดี๋ยวเราให้ดูเตียง แล้วก็มีห้องน้ำในตัว นี่ครับ อันนี้เตียงสามฟุต ครึ่งนะครับสี่เตียงนอนได้เลย ห้องนี้จะมีอ่างอาบน้ำด้วย อ่างอาบน้ำก็จะเห็นวิวธรรมชาติด้านนอกนะครับ สุขภัณฑ์เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนอีกห้องกันครับ มีโต๊ะทำงานด้วยนะครับที่นี่ใครเอา work from home ก็ได้นะครับ อีกห้องครับ นี่ครับห้องนี้มีห้องน้ำในตัวก่อน มีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ นี่ครับมีทุกห้อง อ่า แล้วเดี๋ยวเรามาดูห้องนอนครับ ห้องนอนนี้ทีวีขนาดเล็กครับผม โอเค เดี๋ยวไปดูอันนี้เป็นเตียงหกฟุตนะครับ เดี๋ยวไปดูห้องนอนห้องสุดท้ายกันครับ ห้องนอนห้องสุดท้ายเป็นเตียงห้าฟุตครับ มีทีวีขนาดเล็ก มีห้องน้ำในตัวเช่นกัน นี่ครับ อันนี้ละห้องนี้จะแยกโซนเปียกแห้งให้มีเครื่องทำน้ำอุ่น นะครับหากใครสนใจหลังนี้นะครับ ติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม เดี๋ยวท้ายคลิปไปชมทะเลกันครับ ขอบคุณครับ นี่ครับอ่าจากบ้านนะครับ เดี๋ยวเราขับรถไปทะเลกัน จริงๆ แนะนำให้ขับรถครับ เพราะทางเดินเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูก็ได้ครับ จะไปได้ทั้งสองทางทางซ้ายทางขวานะครับ เดี๋ยวเราไปทางนี้ก่อนก็ได้นะครับ เดี๋ยว ไปดูกันครับ ทางก็จะประมาณนี้ครับ ด้านซ้ายก็เป็นถนนใหญ่ละเข้ามาไม่ลึกครับ ก็ไม่เปลี่ยวนะครับ เพราะมันไม่ได้รกอะไรแล้วถนนก็เรียบดีครับ อืมเลี้ยวซ้ายนิดเดียวก็จะเห็นทะเลแล้วครับ นี่ครับ แอดมินจับเวลาให้อยู่ไม่ได้ตัดเลยนะครับ เมื่อถ่ายมานะครับ ด้านหน้าเราก็ทะเลละ ตรงนี้เป็นหาดสาธารณะนะครับ ซ้ายตรงนี้เห็นขวาเห็นทะเลแล้วครับ นี่ครับ อืม ตรงนี้ครับชายหาดเล่นน้ำได้ครับ หาดทรายสวยครับผม นี่ครับ ตรงนี้มาถึงตรงนี้ประมาณนาทีไม่ถึงยี่สิบวินาทีครับ นะครับแอดมินไม่ได้ตัดเลย แต่อันนี้แอดมินขับเลยมาให้ดูจุดจุดตรงนี้จะมีซอยซอยเข้าตรงนี้ก็ได้ นะครับ เพราะตรงนี้จะมีเซเว่น นะครับค่อนข้างใกล้ ประมาณนาทีกว่าๆก็ถึงเซเว่นแล้วมีร้านขายยา มีเซเว่น มีร้านอาหาร มีที่ขายของอะไรพวกนี้ครับ อ่า เดี๋ยวพาไปถึงเซเว่นนะครับ ถ้าถึงเซเว่นก็ตอนนี้เราจับเวลาให้จากอาตั้งแต่เริ่มต้นนะครับ ไม่ถึงสองนาทีประมาณหนึ่งนาทีสี่สิบวินาทีครับ นี่ครับ หากใครสนใจบ้านหลังนี้นะครับ ติดต่อมาได้ที่เว็บไซต์บ้านพักพูลวิลล่าไทยแลนด์ ดอท คอม ได้เลยนะครับ ทะเลที่นี่ค่อนข้างสวยแล้วก็เป็นธรรมชาติอยู่ครับผม ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ